โรงเรียนเจี้ยไช้จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว โดยมีนายมาโนช อัฏฐภัทรโคสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน กับดอกเตอร์ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหาร สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการร่วมลงนาม ความร่วมมือนี้มุ่งยกระดับคุณภาพการสอนด้วยแนวทาง Active Learning และกระบวนการ GPAS ไฟว์ Steps เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียน สร้างสมรรถนะและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ความร่วมมือนี้มุ่งยกระดับคุณภาพการสอนด้วยแนวทาง Active Learning และกระบวนการ GPAS ไฟว์ Steps เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียน สร้างสมรรถนะและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับโรงเรียนเจี้ยไช้เป็นโรงเรียนการกุศล นักเรียนไม่เสียค่าใช้จ่าย และถือเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกที่นำร่องการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning GPAS ไฟว์ Steps ให้เด็กมีความตื่นตัว และสร้างนวัตกรรมเป็นนวัตกรตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา